หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแผ่นหลังอันนี้คือแผ่นหลังใคร แต่พอซูมออกมา สักหน่อยหนึ่งก็ จะรู้นะครับ นี่ไม่ใช่แผ่นหลังใครนะครับ เป็นแผ่นหลังของใครครับ
ของ
สองเริ่มเลย นี่ มีอะไรอีก เรามาสัมภาษณ์นะครับ เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับ เมื่อสักครู่ก็รถ ตัวปั่นพังนะครับ อันนี้คันนี้เราก็รีวิวจากประเทศญี่ปุ่นนะ ผลปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ยางแตก
ยางแตกโซ่หลุด
ยางแตกเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
ผมไม่ได้ซ้อนครับ อันนี้เขาทำเอง
ไม่ได้ร้อน
มันแตก
ไม่รู้
คือมันเป็นยังไงครับ
มันแตกอย่างเงี้ย หรือว่าใครจุดแตก
แตกด้วยอ๋อยางมันหมดสภาพอะลูก น้องพาร์ทไม่ได้มีส่วนร่วมนะ มีส่วนร่วมไหม ไม่มีครับโอเคพาร์ทบอกว่าจะผมอีกแล้ว ก็มาดูจักรยานคันที่3ของวันนี้นะครับ หลังจากว่าเมื่อช่วงเช้าใน2คันนะช่วงเย็นก็เป็นคันที่3เป็นจักรยานของพระอาจารย์ด้วยนะครับ สัมภาษณ์ผู้ก่อเหตุนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
และนิ้วนั่นคือเป็นอะไรครับ
มัน เบรกหนีบครับ ตรงนี้ครับ
เบรกหนีบ เบรกหนีบ นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เบรกหนีบนะแล้วเบรกหนีบได้ไงครับ
ผมไปกดตรงนี้แล้วผมไม่ได้เอานิ้วออกครับ
โอ้โหนะวันนี้กี่เหตุการณ์แล้วครับผม
สาม
ครับผม